ไม่เป็นไรลูกพอก่อนนะคะ
ไม่มันต้องตื่นใช่ไหมหนูปั๊มหัวใจแล้วมันก็ตื่นอะ
ร้อยแก้วไม่ร้องลูก
อืมแก้ว
ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องลูก
ถ่ายรูปมันไว้ลูกถ่ายรูปมันไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำนะลูก
เฉินหลงเขาไปอยู่ดาวกระรอกเขาไปอยู่กับเพื่อนเขาลูกนะเขามีเพื่อนเยอะเลยอยู่ที่ดาวกระรอกนะคะ
เออ ไปอยู่ดาวกระรอกแล้วลูก ฟ้ายังจะตัดเล็บให้มันอยู่เลยเมื่อวานเนี่ย
นะลูกนะ ไม่เป็นไรหรอกลูกนะเฉินหลงร้อยแก้วฮึบนะลูก เวลาเราเลี้ยงอะไรอะ่ะ เราก็จะผูกพันแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องเจอสักวันหนึ่งนะคะร้อยแก้วเข้มแข็งนะลูกนะร้อยแก้วลูกไม่ต้องปั๊มแล้วลูก
ไม่ปั๊มยังปั๊มยังปั๊มได้
เอ้ยขนยังนิ่มอยู่เลยเนี่ยขนยังนิ่มอยู่เลยขนหลงเอ้ย
ยังปั๊มได้
ขนหลงลูกพ่อ
เอ้ยมันมันยังไม่ตาย
ร้อยแก้วน้องไปแล้วลูก
นะเดี๋ยวพามันไปดาวดาวกระรอกนะ
คนเก่งของแม่ นะ คนเก่งของแม่
จริงลุง
ฮึบลูก
ครับแต่มันต้องไปเองไปเองไปก็ช่วยได้
ช่วยไม่ได้แล้วลูกแล้วก็ต้องเข้าใจฉลองไม่ฟื้นแล้วนะคะลูก คนเก่งของแม่ เดี๋ยวเราพาคนหลงไป
ฉันลงไม่อยากตื่นมาเล่นกับหนูหรอ
ออกแก้วใหม่แล้ว
เป็นความทรงจำนะคะ เป็นความทรงจำนะคะ
เอาฉันลงไปฝากกันแม่
อ่า ไปไปฟังกันค่ะ
ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาทีนานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างข้างๆกัน อยู่ในชีวิตในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาทีนานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกินที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ.